พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ รู้สึกไงบ้างที่ได้ยืนกับพี่ไบร์ทข้างๆตรงนี้ฮะ
เขินค่ะ
เขินนะ หล่อไหมครับ
หล่อมาก
ใสไหมฮะ
ใสมาก
ใสมากหล่อมากกิ้งเลย เอาล่ะ เอาใช้เวลานี้ให้คุ้มค่า นี่ เรามีรางวัลให้ แต่โจทย์คือจะต้องใช้เวลาภายใน หนึ่ง นาทีต่อข้อ เรามีให้ หนึ่ง นาทีต่อข้อต้องตอบให้ถูกนะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าตอบถูกครบปุ๊บก็จะได้รับรางวัล
ไหวไหมครับหนึ่งนาทีหนึ่งข้อโอเคครับโอเคไหว
โอเค เอาละครับตอนนี้ พี่บิวนอกจากได้พี่ไบรท์แล้ว ยังได้อีก สองร้อย คนช่วยนะฮะ น่าจะสบายนะฮะ เอารางวัลมอบเลยไหมฮะ <laughs> มาครับข้อรอบที่สอง ถ้าพร้อมแล้วข้อที่หนึ่ง หนึ่งนาที มาครับ
ไม่เงียบสิครับ
เรียกพี่ไบร์ททำไมเหรอครับ เขาอยู่ตรงนี้ฮะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ทำไมนะ
ขอตอบครับ
อุ้ย
เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย
เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย
ใช่
ไม่ต้องปรึกษาผู้เข้าแข่งขันด้วยเนาะ
ไม่ยากข้อนี้ไม่ค่อยยากครับ
อ้าว ว่าไงฮะ คำตอบคือ
กัปตันครับใช่ไหม
กัปตันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เยี่ยมเลย ไม่ยากเนอะพี่ไบร์ทเนอะ
เกมนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
เออ อยู่ดีมันก็แบบคิดมาได้ ใช่ป่ะ ข้างล่างนี่เงียบสนิทเลยนะเมื่อกี้เนาะ โอเค โอเค ข้อหนึ่งทำได้ดีฮะ รับไปหนึ่งคะแนน ข้อที่สอง มาครับ
คิดออกไหมครับ
อุ้ย ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะ ที่บอกว่าข้างล่างอ่ะ คือหมายถึงเงียบๆ โอ้โห ข้างล่างอ่ะ ข้างข้อสอบ โอ้โห ว่าไงกับตามพี่ไบรท์
คิดออกยังครับ
ล้างข้อสอบ
เฮ้ยเขาคิดออกแล้วเขาคิดออกแล้ว
คิดออกแล้วเหรอ
คิดออกคิดออกเดี๋ยว
ครับ
ล้างข้อสอบค่ะ
คลังข้อสอบเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง โอ้โห ข้างล่างนี่เก่งจริงๆ คลังข้อสอบนะฮะ ยังไง พี่ไบรท์อธิบายซิมันคือคลังข้อสอบยังไง
โอ้จริงๆไม่ยากเลยครับข้อนี้เอ่อรูปแรกเนี่ยเป็นรูปของของคลังเก็บของนะครับรูปที่สองเป็นรูปข้อเข่าสุดท้ายเป็นกระสอบเหลือเป็นคลังข้อสอบจริงๆก็เห็นพอคิดออกแล้วแต่แรกๆแล้วแต่ว่าอยากให้
ดึงเชิง
ใช่
ดึงเชิง หล่อและฉลาดมากเลย กับตามพี่ไบรท์เรา ถูกต้องคลังข้อสอบนะฮะ ข้อที่สอง เยี่ยมยอด มาต่อกันที่ข้อที่สามครับหนึ่งนาที จับเวลา
แอปพลิเคชันมาครับใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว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  ยังไม่ได้เฉลยเลย ถูกแล้วเหรอ ไม่ต้องมีพิธีกรแล้วแหละ เขาดำเนินกันได้อะผมว่าเออ
เหมือนมาดูรูปแบบออกงานโรงเรียนอะตอนนี้
แอปพลิเคชันถูกต้อง สามข้อผ่านไปสบายๆบิวยืนเฉยๆรับรางวัลแบบ
ยืนเฉยๆตั้งแต่รอบแรกแล้ว
<laughs> โอ้โห กับตันพี่ไบรท์ไม่ไรสิกับตันพี่ไบรท์
เราเล่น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  ครับ
คุณเล่นในอะไรแรงๆกับผมบ้างจะได้แบบว่าโดนกับผมบ้างก็ได้นะ
<laughs>
นะด่ามาเลยด่ามาเลยด่ามาเลย โอ้
มันยังไงเนี่ยวะเนี่ย
เอ้าผ่านไปแล้วสามข้อนะสองข้อสุดท้ายครับสามข้อที่ผ่านมาทำเวลาได้ดีมากข้อที่สี่ถ้าพร้อมแล้ว มาครับ
อะไรเป็นเครปอะอะไรอันสุดท้ายคือเครปเหรอ
ลองให้บิวใช้ความพยายามดู
อ่า S escape ใช่ไหม ได้ยินแว่วแวว แว่วแววแบบ เออ
มันมัน
อืมมันมันปิ๊งขึ้นมา
มันปิ๊งมา
ใช่
ว่า escape
escape
บิวว่าไงฮะ บิวบอกกัปตันว่าไงตามนั้นเลยค่ะ ตามกัปตันเลยค่ะ escape ถูกต้องไหมทุกคน escape เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
yeah ผมอยากรู้มากเลยว่าใครเป็นต้นเสียงข้างล่างเขาเก่งเขาเก่งมากนะ
<laughs> เขาเก่งเขาเก่งมากเขาเก่งมาก S คืออะไร
เอสเปรสโซ่ใช่ไหม
อ่า กาแฟไม่ใส่นมยังขมไม่เข้าเธอไม่ใส่ใจนะ ทำการบ้านมาดี แต่เครปนี่คิดไม่ออกช่วยคิดกันด้วยนะฮะ <laughs> เอ้าแต่ถือว่าทำได้เก่งมากนะสี่ข้อผ่านไปแล้วข้อสุดท้ายแล้วนะ
ครับ ครับผม
ด้านล่างจะช่วยไหมครับข้อสุดท้าย
เดี๋ยวข้อนี้ให้บิวนำให้บิวนำ
ผมพยายามจะบอกว่าไม่ให้ช่วยแต่เขาช่วยกันเต็มที่มาก เขามีโมเมนต์ของเขาจริงๆ เอาล่ะข้อที่ห้าครับ บิวไม่ต้องสั่นบิว ใจเย็นนะบิว เห็นนั่นไหมอ่ะ เออ บิวว่ายังไงนะ ไม่รู้สิคะ กัปตันว่ายังไงคะ อุ้ย เอ็นไปไม่ได้ยินเลยค่ะ อืม ผมว่า บิวลองคิดดูนะ คราวนี้ไม่มีเสียงด้านล่างเลย <laughs> ว่าไงกัปตันพี่ไบร์ท
อะไรอะ
<laughs> เฮ้ย พี่ไบร์ทเอาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยอย่า
กี่กี่พยางค์ครับกี่พยางค์กี่พยางค์
กี่พยางค์
สองพยางค์ มีทั้งสามรูปสองพยางค์เหรอ
<laughs> สามลูกสองพยางค์เออ มีงี้ด้วยอ่ะ อุ้ยสิบสุดท้ายแล้วนะ
อ่าผมได้ยินผม ไอติมครับไอติมไอติมไอติม ตอบแล้วไง
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว ตี control เลยนะเนี่ย เดี๋ยวสองร้อยคนลุมเลยนะครับเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ตอบว่า
ไอติมครับไอติมไอติม
ไอติมนะ ดีไม่ทำท่าคิดนานไม่งั้นหมดเวลาจริงนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไอติม เนาะ Summer Escape ใช่ไหมฮะ ฤดูร้อนมันก็ต้องไอติมใช่ไหม เป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
เนี่ย
ง
เก่งมากครับบิล
บิวต้องการไอติมเลยครับ เพราะว่าร้อนเผาๆเลยฮะตอนนี้ ร้อนเผาๆเลยนะฮะอ่ะไปส่งมอบรางวัลกันตรงกลางเลยนะครับ